เตรียมพร้อม ปลาสิลงพี่น้อง เป็นรีไว้เลย รีหน่อยมาตรฐานปะ มา ตักปลา ได้สู่แนวปลา ปลาซิวปลารด ปลาคอ หมดเลย เดี๋ยว ตามข้างหน้าไม่ต้องไปไกล ต้องไปเฮ็ดลำห้วยลำหอง เฮ็ดกับหน้าเจ้าของตามข้างหน้าทางหน้า รุ่นน้องพี่น้องไป แรงเลยรุ่นแท้ๆแบบนี้ ไหลอะไร แบบดิบๆจังไหน ได้แล้ว ไปแรกมาลุ้นกันพี่น้อง เอาไม่น่าเนี่ย ว่าโดน มาเสร็จ เอาไว้กัน